วัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1/11/2564 ค่ะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบน 2 ตัวนะคะ มี 26 46 56 ค่ะ แล้วก็มีเลขบน 3 ตัวอีกใบนะคะ มี 126 146 156 ค่ะ แล้วก็มีเลขบน 3 ตัวอีกใบนะคะ มี 426 446 456 ค่ะ แล้วก็มีเลขบน 3 ตัวอีกใบนะคะ มี 626 646 656 ค่ะ แล้วก็มีเลขบน 3 ตัวอีกใบนะคะ มี 826 846 856 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 93 94 95 96 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 73 74 75 76 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 07 09 ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง 2 ตัวอีกใบนะคะ มี 17 แล้วก็ 19 ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1/11/2564 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ